สิทธิที่เป็นจริงของคนพิการ Make the Right Real สวัสดีครับ ช่วงสิทธิที่เป็นจริงของคนพิการ Make the Right Real โดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้เราขอเชิญชวนให้ทุกท่าน ร่วมส่งเสริมสิทธิและโอกาสแก่คนพิการ ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ร่วมกับสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ได้จัดงานวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามประเด็นหลักขององค์การสหประชาชาติ คือ การพัฒนาเทคโนโลยี สู่การพัฒนาคนพิการอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นประเด็นการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ การสร้างสิ่งแวดล้อมสำหรับการทำงาน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงาน องค์กรที่สนับสนุนงานด้านคนพิการ และบุคคลพิการต้นแบบด้วย
ก็เรามีนโยบายปีนี้ในการจัดทั่วประเทศนะครับ จากผลการสำรวจผลตอบรับเนี่ยได้ สี่จุดเก้า จาก ห้า คะแนนนะครับ ก็ถือว่า คนพิการมีความพึงพอใจ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และก็มีความมั่นใจมากขึ้น ในปีใหม่ปีนี้ครับ เรามีความตั้งใจที่ให้ คนพิการมีสิทธิ์ มีสวัสดิการที่ดีขึ้นนะครับ ในประการแรกเราได้มีการผลักดันนะครับเบี้ยคนพิการนะครับ ซึ่งเดิมรับ ห้าร้อย บาทเนี่ย ปีนี้ได้รับ แปดร้อย บาทนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับ ก็มีได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการทั่วจังหวัดนะครับ และก็ประการที่สามนั้นคือเกี่ยวกับการจัดทำโครงการอรัสถาปัตย์นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีความหวังที่ให้คนพิการสามารถ เดินทางออกจากบ้านเนี่ยไป ที่ต่างๆได้ครับ
สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ หลอมรวมคนพิการเป็นหนึ่งเดียวกับสังคม